สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะมามาเฮ็ดผักอ่าบรอกโคลีนำกันเนาะค่ะ สาวอุดรเฮ็ดผักบรอกโคลีนี่ ใส่แค่มีดเล่มเดียวกับอัน มือเท่านี้นะคะบ่ได้หั่นกับเขียงเด้ หลายๆคนก็สิเห็นก็สิรู้แล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้แอนบ่รู้จักว่าแอนสิถ่ายกล้องจั่งใดจั่งมันจั่งสิเห็นการเฮ็ดงานของสาวอุดรสาวอุดรยังตั้งกล้องบ่เป็นนี่นี่ ดูแอนเอาตัวนี้มาขึ้นแบบนี้แล้วก็เอากะละมังมาตั้งข้างล่างแบบนี้ แอนรู้สึกว่าปวดคอมากมายเลยค่ะ ไม่รู้เขาถ่ายยังไงทำไมเขามองเห็นการทำงานดีดีแต่สาวอุดรมองไม่เห็นค่ะ นี่นะคะ นี่ล่ะ แต่ว่าถ้าเราถ่ายแล้วก็มีคนหนึ่งเฮ็ดให้มันก็สิเห็นอยู่ค่ะ อูทำแบบนี้รู้สึกว่ายืดขึ้นแบบนี้ มันปวดช่วงนี้นะแม่ค่ะ ปวดแขนนะคะนี่ เพราะว่ามันมันบ่ได้ช่วงของเราน่ะ มันก็จะจะปวดคิงนะคะ นี่ค่ะ ก็สิได้สิ่นสวยงามนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง อย่าผ่าลงแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าผ่าลงดอกมันจะแตกค่ะ หลายคนก็คงจะรู้แล้วนะคะเนาะ ผ่าแบบนี้แล้วทำแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยเอาไปล้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บ่ถิ่มนะคะ เดี๋ยวแอนสิปอกให้เบิ่งหลังจากที่แอนเฮ็ดตัวนี้แล้วนะคะ ประเทศไทยหนาวหรือยังเอ่ย สวีเดนเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะมืดเร็วแล้วค่ะช่วงนี้ มืดเร็วหรอกค่ะ หนาวนะคะ เปลี่ยนเวลาค่ะ หัวใหญ่ๆโอ้ ท่าทางจะทำไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ายานมีดถูกมือค่ะ เพราะว่ามันสูงนะคะ สูงมากมายเลยค่ะ แต่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ การทำงานของเราเวลาไม่มีแขกเราก็เตรียมผักนะคะ เตรียมผัก ดีหน่อยไม่ต้องแบบว่าอะไรนะคะ มานั่งหั่นไก่ด้วยมือคือเมื่อก่อนนี้นะคะ เมื่อก่อนถ้าไม่มีเวลาถ้าไม่มีลูกค้าแบบนี้เฮาก็สิมาจัดการหั่นไก่เด้อค่ะ เมื่อก่อนนี่หั่นด้วยมือนะคะ แต่ช่วงนี้ ตั้งแต่มีเครื่องมาแอนก็บ่หั่นมือแล้วกับเนื้อแอนก็ใช้เนื้อที่หั่นแล้วเหมือนกันนะคะ บ่ได้มานั่งหั่นค่ะ ถ้าได้รู้สึกว่า แอนไม่ชอบบ่มักโทรศัพท์เครื่องนี้มากมายเลยนะคะ ถ่ายเวลาถ่ายวิดีโอมันจะเป็นอยู่กับโทรศัพท์ด้วยนะคะ ถ่ายออกมาแล้วหน้าขาวผ่องบ่องคือลิง หน้าขาวๆน่ะแม่ บ่เข้าใจคือกันว่าขนาดโทรศัพท์ก็โทรศัพท์ยี่ห้อเดียวกันนะคะ
แต่บ่แม่นมันคืออีหลีบ่
เออ <laughs> หน้าก็คือจั่งบ่ได้ใส่อิหยังเกินให้มันขาวนะ ดีบ่ดีขนาดนั้นรองพื้นยังใส่สีออกแทนๆพู้นแหม เวลามาถ่ายกล้องแล้วขาวปี๊ดเลยนี่บ่ได้โอเคสักเท่าไหร่เลย <laughs> ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวเนาะค่ะเนาะ นี่ดูแต่ละหัว ผักหน้าหนาวนี่สิสวยกว่าผักหน้าร้อนเด้ สาวอุดรเป็นแปลกใจอยู่ ทำไมผักหน้าร้อนมันถึงขี้เหร่ ทำไมผักหน้าหนาวมันถึงสวย
ผักหน้าหนาวเขา
เกิด
เขาซื้อมาจากต่างประเทศ
อ๋อ <laughs>
ผักหน้าร้อนเฮ็ดเอามันเลยบ่งามมันบ่แม่นเมืองเกษตรกร
ใช่ไหม คนที่เขาอยู่สวนผักเขาจะรู้นะคะ อย่างเรานี่จะเป็นงงๆอยู่ เพราะว่าผักหน้าร้อนนี่หัวอย่างแครอทนี่ก็หัวเล็กนิดเดียว ออกก็สิเสร็จนะคะ แต่ผักหน้าหนาวอะไรอะไรก็สวย อย่างบรอกโคลีนี่ก็อิ่มกับอวบ ไม่แข็งด้วยนะคะ ผักหน้าร้อนนี่ ขาแบบนี้นี่แทบจะไม่ได้เลยนะคะ ผักหน้าร้อนน่ะ ไม่ เป็นตำหนิก็เป็นตำหนิที่แบบว่า อ่า มันไปถืออะไรแล้วผิวเขาบาดแบบนี้นะคะ แอนชอบทำผัก อ่า บรอกโคลีนะคะ แอนว่ามันเฮ็ดม่วนดีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมีดถูกมือด้วยนะคะ ก็ต้องมาคอยระแวงนักรบต้องมีบาดแผลอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่มันก็มีสิทธิ์ถูกมือได้เหมือนกันนะคะ มีดตัวเล็กนี่ แต่ว่า หนึ่งบวกกับว่าเราชำนาญนำล่ะค่ะ เราสามารถทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้ตามสบายนะคะ การเฮ็ดผักบรอกโคลีหรือเฮ็ด ทำผักต่างๆนานานี่ แต่ละช่างแต่ละเจ้าแต่ละฝีมือนี่ก็สิบ่คือกันนะคะ แต่ละคนแต่ละชิ้นผักนี่ มองดูลูกค้าจะรู้เลยล่ะว่า โอ๊ย ผักอันใดของผู้ใดประมาณนี้นะคะ ทางร้านนี่แอนทำผักขี้เหร่กว่าเพื่อนนะคะ เหมือนกับว่าไม่รู้อ่ะ ทำไม่สวยแต่ก็ แต่ก็ผัดได้อยู่สินะ <laughs> ก็บ่ยอมรับเจ้าของก็ไปได้อีกนะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ แบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ เราก็ต้องเอาให้หมดค่ะ ฝั่งโน้นเขาก็ทำ อ่า พริกหวานนะคะ พริกหวานเขาก็หั่นใส่กล่องไว้ค่ะ อะไรอะไรเราก็ต้องเตรียมไว้เวลาไม่มีลูกค้าแบบนี้ ร้านอาหารก็สิเตรียมไว้ทุกคนทุกหม่องนั่นล่ะค่ะ แอนก็คิดว่าก็สิคล้ายๆกันนี่ล่ะ เตรียมแบบว่า อ่า ไว้พร้อมเวลาลูกค้ามาเนาะค่ะเนาะ เราสิบ่ได้มานั่งเฮ็ดจั่งซี้ เตรียมวันต่อวันไปจั่งซี้นะค่ะ แต่ละ แต่ว่ามันก็ว่าบ่ได้ดอก บ่แม่นว่าสิวันต่อวันเสมอไป เพราะว่าบางครั้งเราเตรียมไว้หลาย เราก็บ่ต้องเฮ็ดวันต่อไป บางครั้งหมด เราก็ต้องมานั่งทำเลยจั่งซี้ค่ะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม <laughs> เสี่ยงทายเอาปานซื้อหวยพู้นล่ะค่ะ เออ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง ได้แบบนี้แล้ว เราก็สิเอาไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำนี่อย่าแช่โดนเด้อค่ะ ถ้าแช่นานนี่เขาจะอมน้ำ เขาจะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อ ผักซ้ำเลือดซ้ำหนองน่ะค่ะ ต้องแช่จักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที รึอย่าให้เกิน สิบห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ สิแบบดีไปเวอร์เลย แล้วตัวนี้นะคะ เราก็มาจั่งซี้ค่ะ เอาแบบว่า เอาก้านเขาออกนะคะ แล้วก็เอาไปผัดได้นะคะ พยายามอย่าทำแบบนี้นะคะ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่ อย่ารูดแบบนี้นะแม่ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเส้น ถ้าเราทำแบบนี้นี่ มันสิบ่เป็นเส้นนะคะ เวลาเราเอาไปผัด เวลาเอาไปเคี้ยวน่ะ มันจะไม่เป็น บ่เป็นเส้นค่ะ เห็นปะ ได้แบบนี้แล้วเราก็เอาไปหั่นนะคะ หั่น อ่า หั่นเอาไปผัดนะแม่ค่ะ ไปผัดไปใส่กงใส่แกงอะไรก็ได้จังซี้ค่ะ นี่ บางครั้งนี่การเฮ็ดผักนี่เราก็ต้อง ต้องแบบว่ารู้ว่าทำยังไงมันสิกินสบายนำเด้อค่ะ บ่แม่นว่ามีมีดแล้วก็จะทำแบบนี้นี่ค่ะ แบบนี้เสี่ยงกับการถูกมือด้วยนะคะ ปะ ปาดเข้าไปแบบนี้แล้วก็แงะขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ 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 เวลาเราไปเคี้ยวนี่ รับรองว่าบ่เป็นเส้นติดฟันนะคะ นี่ ฝรั่งเขาไม่รู้จักวิธีการทำ เวลาเขาเอามา เขาเอาแค่หัวมัน แล้วเขาก็เอาตัวนี้ไปทิ้งค่ะ แต่เขาหารู้ไหมว่าน้ำหนักน่ะมันอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเพิ่นขายเป็นกิโลนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราผัดหรือเวลาเราใส่แกงต้มยำทำแกงออกไปแล้วนี่ เพิ่นบ่ฮู้ได้ซ้ำไปเด้ ฝรั่งบางคนน่ะว่า อันผักชิ้นนี้มาจากไหนจั่งซี้ไหมคะ นี่เห็นปะ นี่ ก็สิได้แบบนี้ค่ะ ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแอนจะเอาไปหั่นอีกค่ะ เราต้องหั่นอีกนะคะ ว่าแม่นว่า เดี๋ยวได้นี่ เดี๋ยวจะหั่นให้ดู แล้วก็ เพื่อนๆจะได้มองภาพออกค่ะ ว่า หั่นยังไง มา อันนี้เดี๋ยวค่อยปอก ตั้งไว้ตรงนี้หน่อย อ้าว มีดอยู่กับเขานะคะ เดี๋ยวจะหั่นแล้วก็จะเอาเป็นชิ้นให้เบิ่งค่ะว่าหั่นแบบใด บ่รู้ว่าสิตั้งกล้องแบบใดให้ลุงป้าน้าอาได้เห็นพ่อ แบบนี้ค่ะ หั่นก็สิเป็นประมาณแบบนี้นะคะ นี่ เห็นปะ ได้แบบนี้ค่ะ เอาใส่ไปแล้วเราก็ มาเตรียมแช่ตัวนี้นะคะ มา เข้ามาแช่กันค่ะ เอา เดี๋ยวจะแช่ให้ลุงป้าน้าอาดู เดี๋ยวก็จะมานั่งหั่นทีหลังนะคะ อันนี้คือกะหล่ำนะคะแอนทำกะหล่ำมา เดี๋ยวเปิดน้ำเย็นจัดใส่เลยนะคะ แม่งถือขาของ <laughs> แล้วก็ อันนี้คือ น้ำส้มนะคะ หยอดลงไป ประมาณนี้ค่ะ อย่าใส่เยอะนะ เป็นหยังค่ะ คือว่าใส่เยอะเปียงค่ะ สั้นๆง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ แช่น้ำเย็นไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เราเอาออก ไว้รอหั่นค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ให้น้ำท่วมไปเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เห็นไหม เบิ้งน้ำค่ะ นี่นะคะ พ่อค่ะ โซ่อันนี้ เราก็มาทำต่อนะคะกสิประมาณนี้ค่ะ การ เฮ็ดผัก การเตรียมผักของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วแอนก็จะจัดการหั่นนะคะ หั่นแล้วก็ล้างค่ะ นี่นะคะ หั่นด้วยมีดแบบนี้ค่ะ สิบห้านาทีผ่านไปเร็วไวเหมือนโกหกนะคะ นี่ค่ะ ออกไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่กระมังไว้แบบนั้นค่ะ นี่ค่ะเฮาก็สิได้ผักที่กรอบ ผัดแบบอร่อยอร่อยนะคะ เอาออกให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ถ้าเฮาแช่นานเกิน ผักเฮาก็สิแบบว่า ซ้ำเลือดซ้ำหนองค่ะ ถ้าใส่แบบพอดีพอดีนี่ เห็นไหมคะ เฮาก็สิได้ผักที่แบบว่า สะอาดแล้วก็ ที่สำคัญกรอบด้วยนะคะ เบิ่งค่ะน้ำ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย